ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับใน อี พี นี้ครับก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ Happy New Year มาอย่างทุกท่านด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่ติดตามรายการทะยาน Daily Podcast นะครับรวมถึงติดตามผมในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการข่าวรายการคลิปสัมภาษณ์นะครับหรือการไปบรรยายตามช่องทางต่างๆนะครับ ก็ในช่วงปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็โชคดีในทุกสิ่งทุกอย่างสมหวังในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ ใน อี พี นี้ครับก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังทุกท่านมาพูดคุยกันสักเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ผมเองก็เพิ่งมีประสบการณ์แล้วก็เพิ่งจัดไปนั่นก็คือการปาร์ตี้ของบริษัทนะครับ ในหลายๆบริษัทนะครับในช่วงปลายปีแบบนี้ก็จะมีการจัดงานเลี้ยงฉลองกันนะครับก็แน่นอนปีนี้อาจจะฉลองได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ไม่เหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมาก่อนที่มันจะมีเรื่องของโควิดนะครับบางบริษัทก็อาจจะไม่ได้จัดเลยนะครับที่บริษัทผมเนี่ยก็แน่นอนเรามีการตรวจ เอ ที เค นะครับมีการเช็คนะครับว่ามีใครติดหรือเปล่านะครับก็ก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคทุกคนยังยังปลอดภัยนะครับไม่มีการติดเชื้อนะครับไม่มีการระบาดเราก็เลยมีการจัด งานปาร์ตี้บริษัทนะครับก็เลี้ยงฉลองกันสักนิดนึงฉลองก็ไม่ได้ว่าฉลองเราจะสำเร็จร่ำรวยอะไรนะครับแต่มันก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ครับ เหนื่อยมาทั้งปีแล้วก็จัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลองบ้างสิ่งสำคัญในเรื่องของงานปาร์ตี้นะครับ ก็เลยอยากจะเอามุมมองเนี่ยครับมาพูดคุยกับทุกๆท่านสักนิดหนึ่งครับ ในหลายๆปีที่ผ่านมาเวลาที่ผมมีการจัดปาร์ตี้เนี่ยครับเราก็จะเน้นไปที่ความสนุกนะครับหลายครั้งก็อาจจะผสมเอาเรื่องของมุมมอง direction ของบริษัทเข้ามาอยู่ในงานปาร์ตี้ด้วยนะครับ แต่ละที่ก็อาจจะมีวิธีในการจัดปาร์ตี้แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่ผมสะท้อนได้อย่างหนึ่งในการจัดงานปาร์ตี้นะครับ แน่นอนความสนุกก็ต้องมีความสัมพันธ์ก็ต้องมีกิจกรรมการแจกของรางวัลนะครับหรือความรู้สึกที่หลากหลายการได้มาพบเจอกันนะฮะหลายแผนกอาจจะไม่รู้จักกันเลยชื่อบางทีทำงานมาทั้งปียังไม่รู้จักเลยคนนี้ชื่ออะไรก็อาจจะได้มาเจอกันรู้จักกันใน งานปาร์ตี้แบบนี้นะครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยครับ ในงานปาร์ตี้แบบนี้สิ่งที่ถ้าเราสำหรับตัวส่วนตัวผมเองนะครับ ผมใช้เป็นเวทีที่ผมจะแสดงออก ถึงด้านของความเป็นมนุษย์ครับ คือการที่บางครั้งเราเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของบริษัทหรือ คุณเป็น หัวหน้าทีมเนี่ยนะฮะ บางครั้งอยู่ในออฟฟิศเนี่ยเราก็อาจจะแสดงออกในต้องมีมาตรมีฟอร์มนะครับทุกอย่างก็ต้องพยายามให้มันมี เค พี ไอ มีเป้าหมายไปถึงให้ได้บางครั้งก็ต้องเผลอนะครับดุลูกน้องบางคนเผลอมีคอนฟ lict กับบางคนไปนะครับ ในงานปาร์ตี้แบบนี้แหละครับมันเป็นด้านที่จะ ทำให้เราได้แสดงออกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็นมนุษย์ปุถุชนปกติทั่วไปเหมือนทุกๆคนเลยครับ เราอาจจะมีผิดพลาดบ้างเราอาจจะมีคำพูดบางอย่างที่กระทบกระเทียบนะครับในระหว่างการทำงานไปบ้างนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ ในงานปาร์ตี้ของบริษัทเนี่ยผมก็ พนักงานที่อยู่กับบริษัทครบมาเป็นสิบปีนะฮะเขาก็จะได้รางวัลเป็นทองคำนะฮะเราก็จะมีการมอบรางวัลเป็นทองคำไป ก็มีพนักงานคนหนึ่งครับ นะฮะ เป็นพนักงานอยู่ในแผนกของคลังสินค้าแล้วก็มีหน้าที่ขับรถเนี่ยนะครับ ก็เขาก็สัมภาษณ์ฮะแต่ละคนให้พูดแสดงความรู้สึกหน่อยนะครับทีนี้พนักงานคนนี้เขาก็พูดว่า ก็ขอบคุณบริษัทนะฮะขอบคุณผมด้วยนะฮะที่ให้อยู่บริษัทมาเป็นสิบปีเขาเองเนี่ยอยู่ในแผนกที่อยู่ล่างสุดนะครับแล้วก็เป็นพนักงานตัวเล็กๆผมได้ยินนั้นพอเขากล่าวเสร็จนะครับผมก็เลยคิดว่า อยากจะแสดงออกถึงมุมมองที่ผมมีต่อเขาสักนิดหนึ่งนะครับก็เลยไปจับไมค์แล้วก็พูดต่อจากเขาว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอ การที่เป็นพนักงานแผนกล่างสุดเนี่ย มันก็ อาจจะไม่ผิดถ้าดูตามผังขององค์กรแต่จริงๆแล้วเนี่ย ทุกๆแผนกเนี่ยมันก็เป็นเลโก้นะครับที่ผสมผสานกันถ้าขาดไปสักชิ้นหนึ่งก็อาจจะทำให้ ส่วนประกอบนั้นเนี่ยไม่ได้สามารถขึ้นมาเป็นโครงสร้างที่สำเร็จได้เลย แล้วก็ ทองคำที่ให้ไปเนี่ยนะครับ ถ้าคิดจากงานนะครับที่ทุกๆคนที่อยู่กับบริษัทมาเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยครับไอ้ทองคำเนี่ยมันไม่ได้เทียบมูลค่ากับสิ่งที่ทุกๆคนทำให้กับองค์กรเนี่ยมันเทียบคุณค่ากันไม่ได้เลยนะครับ ผมว่าในงานปาร์ตี้บริษัทนี่แหละครับเป็นสิ่งที่คุณจะสามารถที่จะพูดคุยในเรื่องอะไรแบบนี้ได้แสดงออกถึงความจริงใจนะครับความรู้สึกที่คุณมีต่อทุกๆคนให้เขาได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเป็นเหมือนเครื่องจักรนะครับที่แผนกหนึ่งส่งงานมาอีกแผนกหนึ่งอีกแผนกก็แค่ทำต่อไปหรือผมที่เป็นเจ้าของหรือเป็นผู้บริหารก็แค่รอว่าแต่ละคนจะส่งผลงานมาได้ตามที่ต้องการหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยภายใต้การอยู่ร่วมกันนั้นเนี่ยมันมีสิ่งที่มากกว่าเรื่องของการส่งผลงานนั่นก็คือการ ดูแลเรื่องความรู้สึก การความสัมพันธ์ที่อยู่ร่วมกันแล้วผมว่าสิ่งนั้นนะครับสำคัญกว่าเงินทองเพราะอะไรครับถ้าเรามองหาแต่เงินทองอย่างเดียวไม่สนใจเรื่องความสัมพันธ์เลยสุดท้าย เราจะไม่ได้แม้กระทั่งเงินทองครับความสัมพันธ์ก็จะพังด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าโลกในยุคหลังจากนี้ ความสัมพันธ์มีค่าอย่างมากเพราะถ้าความสัมพันธ์คุณทำไว้ดีเงินทองความมั่งคั่งก็จะมีโอกาสตามมาได้ง่ายขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็เป็นเวทีที่น่าจะได้แสดงออกถึงความขอบคุณและก็ความจริงใจที่เรามีให้กับผู้อื่นนะครับอาจจะมีการกระทบกระเทียบบ้างนะครับกระทบกระทั่งบ้างในระหว่างการทำงานแต่ ถ้าในงานแบบนี้นะฮะเราแสดงออกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการกระทบกระทั่งที่เกิดขึ้นก็เป็นไปตามลักษณะของหน้างานเท่านั้นเอง การกระทบกระทั่งหลังจากนี้ต่อไปครับก็จะเป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ครับแต่ก็จะไม่มี personal feeling หรือความรู้สึกที่กินแหนงแคลงใจกัน ต่ออีกหลังจากนั้นนะครับผมเองได้มีโอกาสประชุมนะฮะกับทีมงานที่เขาเองไม่ได้เข้าร่วมงานปาร์ตี้ของบริษัทนะครับสิ่งที่ผมพบเจอคือว่าพอไปขุด insight นะครับแล้วก็พูดคุยเนี่ยก็พบว่าที่เขารู้สึก เพิ่งเข้ามาที่บริษัทนี้แล้วก็ไม่ได้เข้าร่วมงานปาร์ตี้ของบริษัทเนี่ยหนึ่งก็คือรู้สึกว่ายังไม่เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรแล้วก็สองงานปาร์ตี้ที่เขาเคยพบเจอมาเนี่ยมันก็เป็นปาร์ตี้ที่ก็แค่สนุกเท่านั้นเอง แล้วก็มีกลุ่มก๊วนแยกกันไปไม่ได้มาผสมผสาน ไม่ได้มามีความสัมพันธ์ที่ได้พูดคุยกันจริงๆนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ฟังจะมีโอกาสในการจัดงานปาร์ตี้ของบริษัทนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งคือว่า ลองพยายามที่จะสลายนะครับ area สลายค่ายดู คือแทนที่จะแผนกใครแผนกมันอย่างที่บริษัทผมเนี่ยผมจับคละแยกแผนกเลยครับแล้วก็ให้มีกิจกรรมของแต่ละกลุ่มนะครับในกลุ่มนั้นก็อาจจะมีทุกแผนกเลยครับ รวมอยู่ด้วยกัน ตรงนี้แหละครับมันจะทำให้เป็นการสลายกลุ่มก้อน สลายความยึดมั่นเดิมๆที่ว่าแผนกฉันเป็นแบบนี้แผนกนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับพอมาได้มีกิจกรรมร่วมกันทำอะไรร่วมกันเนี่ยมันก็จะเห็นมุมมองครับที่โอ้จริงๆแล้วคนคนนี้เขาก็ไม่ได้ว่าจะนิสัยไม่ดีเหมือนตอนที่เราคิดกับเขาในช่วงเวลาทำงานจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ทำไปตามหน้างานของเขาครับสุดท้ายแล้วได้อะไรครับจากการจัดปาร์ตี้แบบนี้ คุณจะได้ comfort zone ครับ แต่เป็น comfort zone ที่ไม่ใช่ว่าแง่ไม่ดีนะครับเวลาพูด comfort zone บางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าแหมให้คนทำงานไปอยู่ใน comfort zone มันไม่ดีเลยแต่ comfort zone ผมมันคือพื้นที่ปลอดภัยครับ การที่ให้คนทำงานเข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่มีความรู้สึกอบอุ่นมีความรู้สึกเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน พอเขารู้สึกปลอดภัยครับมันจะเค้น creativity ความคิดสร้างสรรค์ มุมมองที่เขาอยากจะนำเสนอเขาจะกล้านำเสนอมากขึ้นสิ่งที่เขาไม่เห็นด้วยเขาจะกล้าพูดครับ แต่ลองคิดว่าถ้าที่เนี่ยในบริษัทเนี่ย แผนกใครแผนกมัน คนนั้นก็อยู่ในส่วนของตัวเองคนนี้ก็อยู่ในส่วนของตัวเองหน้างานก็สนใจ เค พี ไอ ของตัวเอง สิ่งที่มันเป็น comfort zone ไม่เกิดขึ้นนะครับในการประชุมก็จะไม่กล้านำเสนอความคิดที่ขัดแย้งกัน อะไรที่ไม่ถูกไม่ควรก็อาจจะไม่กล้าพูดก็จะรู้สึกว่างั้นเราดูแลเฉพาะงานของเราเองดีกว่าไม่อยากจะไปขัดแย้งอีกคนหนึ่งแต่ถ้ามันเป็น comfort zone เกิดขึ้นครับในพื้นที่ของบริษัทคุณก้าวเข้ามาในบริษัทคุณคิดว่ามันไม่ถูกคุณนำเสนอ ไม่มีใครที่จะคิดว่าคุณเนี่ยเห็นแก่ตัวไม่มีใครคิดว่าคุณเนี่ยเวลา นำเสนอไอเดียออกมาคิดถึงแต่ตัวเอง ตรงนี้แหละครับสุดท้ายมันจะเป็นมันจะช่วย ขยับขีดความสามารถของบริษัทให้สูงขึ้นเรื่อยๆคุณอาจจะไม่ได้มีคนเก่งที่สุดในอุตสาหกรรมก็ได้ครับแต่อย่างน้อยคุณมีคนที่เชื่อมั่นในกันและกันมากที่สุด ซึ่งนั้นผมเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและน่าช่วยให้ปีที่กำลังเข้ามานี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นปีที่ท้าทายมากๆนะครับอย่างน้อยนะครับคุณอาจจะไม่ใช่ผู้ชนะอันดับที่หนึ่งในอุตสาหกรรมแต่อย่างน้อยผมก็เชื่อว่าจะทำให้องค์กรของคุณแข็งแรง แล้วก็เอาชนะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้เพราะสุดท้ายแล้วครับ ผมคิดว่า ผ่านมาสองปีกับโควิดนะครับเราก็พบแล้วครับอย่างน้อยตัวผมค้นพบอย่างหนึ่งครับว่าจริงๆแล้วชีวิตเราไม่ได้จำเป็นจะต้องอยู่กับการแย่งชิงแล้วก็เอาชนะใครเลยครับ สำคัญที่สุดคือเราเอาชนะตัวเองได้หรือเปล่า แล้วเราสามารถที่จะ give back นะครับหรือว่าดูแลความสัมพันธ์รอบตัวได้ดีมากแค่ไหนเพราะสุดท้ายแล้วนะฮะการชนะทุกๆอย่างแล้วไปอยู่บนสุดของโลกเลยครับแต่มันหนาวเหน็บไม่มีใครจะไปยืนอยู่ตรงนั้นกับเราเลยเนี่ยมันก็ช่าง คุณค่าที่มันมีมันน้อยกว่าการที่เราสามารถที่จะได้อยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ดีความสัมพันธ์ที่มีค่านะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยยังที่จะช่วยกันร่วมหัวจมท้ายให้ความคิดเห็นช่วยกันพยุงกันไปผมว่านั่นน่าจะเป็นชัยชนะ ที่มีคุณค่ามากที่สุดแล้วก็ยั่งยืนมากกว่า ก็สุดท้ายนะครับหวังว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ จะเป็นปีที่ทุกท่านไม่ต้องเจอเหตุการณ์เหมือนสองปีที่ผ่านมาแล้วนะครับอะไรก็ตามที่มันผ่านไปแล้วนะครับก็ขอให้มันผ่านไปนะครับ บางอย่างอาจจะเอ๊ะรู้งี้ทำอย่างนี้ดีกว่าก็ขอให้ก้าวข้ามผ่านความรู้สึกแบบนั้นให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับอะไรใหม่ๆที่คิดว่าอยากอยากทำก็ขอให้ลุกขึ้นมาทำดูและที่สำคัญนะครับดูแลความสัมพันธ์คนรอบข้างให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าเราไม่รู้เลยครับว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีโอกาสได้บอกรักกันได้แสดงความห่วงใยคิดถึงกันมากเท่ากับเมื่อวันก่อนๆหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี